หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper dot channel รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการค้นหาเพื่อนในช่อง YouTube นะครับ งั้นเวลาเราชื่อช่องของเพื่อนอะมาค้นหานะครับ บางทีมันก็อาจจะไม่พบ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างจากช่องของผมเองนะครับ เวลาค้นหาเนี่ยคือปัจจัยหนึ่งก็คือชื่ออาจจะคล้ายกัน มันก็จะไปชื่อขึ้นชื่อคนอื่นก่อน แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะครับ ในคลิปเนี่ยชื่อของผมอ่ะมันจะคล้ายกันก็คือจะมี super channel เหมือนกัน ทางผมเป็น Usuper channel ทาง YouTube ก็จะให้เราค้นหาใหม่ นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือช่องอาจจะยังไม่ดังครับก็เลยยังไม่มีคนติดตามเยอะก็อาจจะยังไม่ขึ้น อาจจะมีหลายปัจจัยครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งก็เลยทำคลิปเนี่ยขึ้นมา ให้ผู้ที่ใช้ YouTube หรือจะติดตามเพื่อนได้ได้รู้ว่ามันมีปัญหาแบบนี้ อาจจะต้องไปค้นหาด้วยชื่อของคลิปวิดีโอแทนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ